ผมวันนี้พบกับผมแล้วครับบินครับวันนี้ผมพามาชมครับ Mazda CX-3 ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ สองจุดศูนย์ S Sport ครับมาครับดูตัวรถข้างในกันคันนี้ส่งไม่แพงครับส่งอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นครับคันนี้ส่งอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นครับผม มาครับดูข้างในตัวรถกันดีกว่าคันนี้ได้เบาะผ้านะครับผสมผ้าผ้าคันทาร่านะครับเกียร์ออโต้ครับผม คันนี้เลขไมล์ที่ เก้าหมื่น ครับเลขไมล์ เก้าหมื่น ครับคันนี้ได้ body เดิมทั้งคันทั้งคันครับผมไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้แน่นอนครับผมมาดูฝาท้ายกันดีกว่าครับผมพามาดูฝาท้ายกัน นี่ครับผมฝาท้ายใส่ของได้ครับใส่รองเท้าใส่อะไรได้อยู่ครับผม มาครับมาดูเบาะหลังกันดีกว่า เขาบอกว่า ซี เอ็กซ์ สาม ข้างหลังข้างหลังเล็กไม่เล็กนะครับ นั่งได้สบายอยู่ครับ คันนี้บอกเลยได้เดิมครับเดิมทุกอย่างครับ มาครับดูห้องเครื่องกว่าเครื่อง สองพัน ครับตัวนี้เป็นเกียร์ Skyactiv แล้วครับผม เกียร์ Skyactiv แล้วของ Mazda ครับผม เป็นไงครับกับเจ้า Mazda CX-3 ครับใครครับที่สนใจครับเจ้า Mazda CX-3 ครับปี สองพันสิบเจ็ด สองจุดศูนย์ S Sport ครับคันนี้ส่งไม่แพงครับส่งอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นครับใครสนใจยังไงรีบติดต่อเข้ามาครับเรามีโปรโมชั่นดีๆให้ลูกค้าครับวันนี้สวัสดีครับ